นี่ครับ มีหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกอยู่ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนะครับ
เขาเอาเตียงไป
อ๋อเตียงไว้ไปแล้ว
อ๋อ ก็คือตรงที่ท่อฝาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็จะความกว้างมันจะกว้างอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเข้าทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผม
เปิดมาเราก็จะมีหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
นี่นะครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสี่เหลี่ยมเลยค่ะเนี่ยแล้ว
อ๋อมันกว้างไหมครับ
ปิดตายแล้วใช่ไหมคะ
กว้างประมาณสักมันก็กว้างถึงนู่นฮะ
เปิดยังเปิดได้อยู่ไหมคะเฮเม้ง
เปิดมันเปิดได้แต่เปิดไม่ออก
อ๋อมันคือมันนานแล้ว
30ปีแล้ว
ข้างล่างมีทองคำ
ไม่ได้แจกน้อง
เปิดไม่ได้ตอนนี้ซ่อนทองไว้
ก่อนกลัวมันไม่มีบริษัทประกันภัยอะไร
ใช่
อ๋อไม่ใช่หลุมหลบ
ไม่ใช่ค่ะเป็นแบบเก็บสมบัติ
อ๋อ
ฝาเป็นคอนกรีตนะฮะ
อืม
เวลาฟืนไฟเกิดก็มีดินทรายตั้งตรงนี้2 ปี
ลึก
อืม
แล้วมีถาดเวลาฟืนไฟเกิดฟืนไฟก็เอาเข้าของทิ้งทิ้งลงไปแล้วเอาถาดวางแล้วดินทรายเทแล้วเอาฝา
แต่คน
อ๋อเผื่อว่าไฟไหม้ขึ้นมา
ข้างล่างจะได้ไม่เป็นไรไม่ร้อน
อืมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
สาเหตุที่เอาทราย
ที่ว่า
โรยไว้คือให้ความ
ไม่ให้ความร้อนลงไปไง
อ๋อ
สมัยก่อนคนแก่เขาคิดของเขาเอง
เขาก็ต้องเราก็ต้องรู้เรื่องนี้ไว้ด้วยใช่ไหมเราก็ต้องฝึกเราไว้ด้วยว่าต้องทำยังไง
นึกว่าเป็นสมบัติ
ตอนหลังมีประกันภัยก็ไม่ได้สนใจ
อ๋อนี่ครับ
ใช้ประกันภัย
หลุมนะครับ ให้ดูว่าเรา30กว่าปีแล้วมันเปิดไม่ได้แล้วตอนนี้แน่นหมดแล้ว
อ๋อเนี่ยกลัวไม่ไหวแล้ว
อันนี้ก็เป็น
ผมไม่ได้เปิดมาประมาณ40กว่าปีแล้ว
ลุงไม่ได้เปิดมา40กว่าปีนะ
เนี่ยมีนาฬิกาที่แบบเก่าที่สุดในร้านเรายังเดินอยู่มีไหมคะเฮเม้ง
ก็มีอยู่นะสอง